อ่ะสวัสดีครับ เรามาดู Black Shark สี่ Pro อ่ะ Black Shark สี่ เฉยๆ เป็นจอ อี โฟร์ AMOLED หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์ Fast Charge ที่แถมมาให้ อ่า ตัวเครื่องรับ รับชาร์จไว หนึ่งร้อยยี่สิบ แต่ว่าอะแดปเตอร์ที่ให้มาเป็น หกสิบห้า มั้ง อย่าดูก่อน อะแดปเตอร์ที่ให้มาเป็น หกสิบห้า นะครับ น่าจะใช่นะ ถ้าจำไม่ผิด ในตัวเครื่องมีเคส อันนี้ใบ อันนี้ใบรับประกันร้าน กี่วัตต์นะ เดี๋ยวผมดูแป๊บนึง อ๋อ ไม่ใช่ หกสิบห้า หกสิบเจ็ด ครับ หกสิบเจ็ด วัตต์ สายชาร์จ ก็เดี๋ยวเราดูตัวเครื่องก่อน แล้วก็เดี๋ยวไปดูตอนกดงานว่า work ไหม อ่ะ อันนี้เก็บ แต่ทีเนี้ย ผมมีอะไรจะบอก หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์นี่ไม่ใช่อย่างที่คิดนะ อ่า มันจะได้แค่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะ ฟัง ฟังไม่ผิดนะ หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ ไม่ใช่ Super AMOLED นะครับ เป็น อี โฟร์ AMOLED อี โฟร์ AMOLED หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ ฟัง ฟังก่อนนะ อ่า แล้วว่า ตอนที่เขารีวิว อ่า ตามช่องอื่นที่เขารีวิวอ่ะ เขาบอกไม่หมด อ่ะ เดี๋ยวผมตั้งกล้องนิ่งๆก่อน ใช้มือถือถ่ายมันลำบากนิดนึง โทษที เสียงไม่ชัดก็ขออภัยด้วยนะ เพราะผมไม่อยากไปซื้อไมค์ซื้ออะไร ใช้มือถือถ่ายเอา อ่ะ ทีเนี้ยเห็นไหม หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ จอข้างนอกอะ ร้อย ได้แค่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ไม่ใช่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ แล้วทัช อ่ะ ระบบ ระบบทัชสัมผัสอะไรน่ะ เจ็ดร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์อะ ข้างนอกไม่มีนะ ต้องเป็นของโหมดเกมของเครื่องถึงจะทัชได้ เจ็ดร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะครับ แต่พอกดงานอะ อ่า นี่ ไลน์แมน ใช่ป่ะ อ่า เดี๋ยวผมเพิ่ม เพิ่ม อ่า ยังไม่เพิ่มเข้าไปนะ พอเข้า ไลน์แมน อะ มันปกตินะ อ่ะ เดี๋ยวผมไม่เห็น แป๊บนึง แป๊บนึง เข้าแอป ไลน์แมน ให้ ให้ดูแป๊บนึง มาดูแผนที่แล้วกัน เนี่ย มันจะ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ใช่ไหม อ่า แล้วแต่พอผมเพิ่มไปในโหมดเกม มันจะ มันจะไม่ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ครับ อัตรา อัตราการ refresh rate อะไรน่ะ มันจะไม่ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ แป๊บหนึ่งนะ เพิ่ม เพิ่มเข้าโหมดเกมก่อน เกมของฉัน อ่า เพิ่มแล้ว เดี๋ยวเรามาดูใหม่ ปั๊บ ร่วงเลยครับ เหลือ หกสิบ เฮิร์ตซ์ เห็นไหม หกสิบ เฮิร์ตซ์ แต่ว่าเราได้ทัช อ่า จอแสดงผล เนี่ยครับ เนี่ย มันจะเป็น หกสิบ เฮิร์ตซ์ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ อันเนี้ยเราเพิ่ม เพิ่มไลแมนเข้าไปในโหมดเกมของเครื่อง Black Shark สี่ ใช่ไหม มันจะเปิด มันจะเปิด คือมันบังคับไม่ ไม่ให้เปิด หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ อ่ะ มันได้แค่ หกสิบ เนี่ย หกสิบ กดได้ พอ เก้าสิบ ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ ได้ พอ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ครับ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ไม่ได้ครับ อ่ะ หนึ่งร้อยยี่ หนึ่งร้อยยี่ ได้อยู่ เห็นไหม แต่ถ้าเป็นเกมอ่ะ คือเปิด หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ได้เลย จอ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ได้เฉพาะในโหมด ในโหมดเกมของตัวเครื่องนะ เห็นไหมครับ อ่า หนึ่งร้อยยี่ ได้ แล้วทีนี้ อ่า เดี๋ยวไปดูสัมผัส ไม่เอาดิ เอากลับก่อน อ่า ไปดูสัมผัสนะครับ ปึ๊บ สัมผัสของเดิมให้มาเท่านี้ อ่า พอกดงานอะไรมันผมเพิ่มอันนี้ ความแม่นยำ ความเสถียรเอาแค่หนึ่ง แม่นยำสอง ดูดีๆนะ เนี่ย เห็นไหม สัมผัสเจ็ด เจ็ดร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นี่ก็เปิดนะครับ เจ็ดร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นี่จะใช้ได้เฉพาะที่ว่าเพิ่ม เพิ่มเข้ามาในโหมด โหมดเกมอะนะ มันจะเร็วหรือเปล่า ไม่ ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวเพื่อนดูเอา กด กดไปหน้ารับงานอ่ะ แต่แมปมาเร็วกว่าเดิมนิดนึงนะ มาเร็วกว่าเครื่องเก่ามาเลย คือมาเลย ปุ๊บ หรือคิดไปเอง ได้ ได้ร้อยยี่ละ อ่า มันจะได้แค่ร้อย ร้อยยี่นะ เห็นไหม ร้อยสี่สิบสี่ไม่ได้นะครับ ต้องเป็นเกม เกมเดี๋ยวผมโหลด อาร์ วี มาให้ดูดีกว่า อาร์ โอ วี อาร์ โอ วี แต่ไม่เล่นนะ โหลดมาเฉยๆแป๊บหนึ่ง รอโหลดก่อน อาร์ โอ วี รู้สึก ยังไม่ลองเหมือนกันว่า ว่าได้ ร้อยสี่สิบสี่ หรือเปล่า ครับ เรามาดู อาร์ โอ วี นะ ไม่ ไม่เล่น ไม่เล่น อาร์ โอ วี นี่รู้สึกว่ามันจะเข้ามาในโหมดเกมให้เลยนะ รูดข้างได้เลย นี่ไง ไม่ต้องเพิ่ม ถ้าเป็นเกม ถ้าเป็นเกมมันจะรูดข้างได้เลย เดี๋ยวปรับเฟรมกันครับ ร้อยสี่สิบสี่ อืม ไม่ได้หรอ หรือว่าเป็นเหมือนกัน แป๊บนึงนะ อ่านก่อน เมื่ออัตราการรีเฟรชหน้าจอไม่ตรงกับเกมอาจทำให้เกิดความล่าช้า แนะนำให้เลือกแบบอิสระ ก็ ตกลงได้แค่หนึ่งร้อยยี่สิบครับ นี่ไง หรือแล้วเกมไหนที่มันได้หนึ่งร้อยสี่สิบสี่เฮิร์ตซ์ อันนี้ผมไม่แน่ใจ ตั้งไปหนึ่งร้อยยี่สิบแล้วกัน อ่ะ ขึ้นหนึ่งร้อยยี่สิบแล้ว นะครับ ขึ้นหนึ่งร้อยยี่สิบแล้ว แต่พอเป็นอิสระนะ อิสระมันจะได้กี่เฮิร์ตซ์เดี๋ยวดู อิสระได้หกสิบเฮิร์ตซ์ การ refresh นะ ได้หกสิบ อ่า เดี๋ยวผมเปิดใหม่ เออ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่เฮิร์ตซ์นี่ ไม่ได้นะครับ ถ้าเป็น LINE MAN ไม่ได้นะ ผมปัดทิ้งดีกว่า เอาไปเข้า เข้า อ่ะ LINE MAN จะได้แค่หนึ่งร้อยยี่สิบครับ ทีแรกผมก็นึกว่าได้หนึ่งร้อยสี่สิบสี่เฮิร์ตซ์ก็เลยซื้อ แต่ว่าข้อดีก็ได้ touch เร็วขึ้น touch ที่ให้ดูไปแล้วนะเมื่อกี้ คราวนี้ ดูการปลดล็อกหน้าจอนิ้วมือ ปึ๊บ ได้อยู่นะ พอได้อยู่ อันนี้ผมตั้งแต่หน้าจอสองทีแสดงภาพ อ่ะ ไวอยู่ ทัช ไอ้ไม่ใช่ทัชดิ ปลดล็อกหน้าจอได้อยู่ อ่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูคลิป คลิปตอนกดงานแล้วกัน ว่ามันเป็นยังไงนะ มันก็หลุดบ้างติดบ้างนะครับ ตอนกดงาน แต่ก็หลุดไม่ ไม่ ไม่เยอะมาก หลุดสักสี่ห้าตัว อ่ะครับ เดี๋ยวเรามาดู BLACK SHARK สี่ ตัวสี่เฉยๆนะ กล่องผมขี้เกียจ <laughs> แกะให้ดู ตั้งค่าก็เคาะหมายเลขบิลก็เหมือนเดิมนะครับ เหมือนที่เคยทำไว้คลิปก่อนๆ ไอ ไอเครื่องนี้แบ่งจอต้อง สามร้อยหกสิบ เท่านั้น ถึงจะแบ่งอย่างนี้ได้ และต้องมีแอปข้างล่างด้วยเครื่องคิดเลข ถ้าไม่มีก็แบ่งไม่ได้ ถ้าตัว BLACK SHARK สอง Pro ไม่ต้องมีแอปข้างล่างก็ดึง ดึงลงมาได้เลย แต่ตัว BLACK SHARK สี่ ตัว BLACK SHARK สี่ ต้อง สามร้อยหกสิบ ครับ ถึงจะแบ่งจอแบบนี้ได้ ถ้า สามร้อยห้าสิบ ไม่ได้ เผลอครับ อันนี้ผมเผลอเอง มาร์กจุดหน่อยแล้วกัน เพราะรุ่นนี้ยังไม่ชินมือเพิ่งเอามาวันแรก ขอมาร์กจุดแล้วกัน ไม่งั้นเดี๋ยวลืมว่าตรงไหนอันแรก เน็ตยังเป็นเครื่องเป็น ห้าจี นะ แต่เน็ตยังขึ้น สี่จี อยู่ เดี๋ยวผมว่างๆเดี๋ยวผมไปอัพที่ศูนย์ อัพเป็น ห้าจี ไม่รู้ว่าได้หรือเปล่า รุ่นนี้ พาดูตั้งค่าแป๊บหนึ่ง รุ่นนี้ตอบ อ่า มันไม่เหมือน Black Shark สอง มากเท่าไหร่ คุณลักษณะพิเศษมันจะมีตอบด่วนอันนี้ผมหาไม่เจอ ก็เลยไม่รู้ว่าไหน มีแต่โหมด โหมดเกมของเครื่องอย่างเดียวที่ว่าใส่ ใส่ไลแมนไป หน้าจอขาวดีกว่า ชินตากว่า เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง โหมดมืดแล้วมันยังไงไม่รู้ ไม่ชิน อ่า แบบนี้ดีกว่าครับ อันนี้ที่ผมกดมือเดียวเพราะว่า มือข้างซ้ายผมพิการนะ นิ้วมันขาด มันจะไปกดครบ จะไปกดเต็มจอแบบคนมือนิ้วครบไม่ได้นะ คือนิ้วโป้งเนี่ยมันหายไปข้อหนึ่ง มันจะเคลื่อนได้นิดเดียวเนี่ย มันกดสามบรรทัดลำบาก ผมก็เลยกดมือเดียวมา แทบจะทุกงานเลย อันนี้โทรศัพท์เพิ่งมาส่งนะ แล้วก็วันนี้ไม่ได้วิ่ง เพิ่งออกไปวิ่งตอนสามโมงได้ตัวเดียว แล้วก็เข้าบ้าน แล้วก็ตั้งค่าเครื่องอะไรแล้วก็ลองดูโหมด ซี พี ยู ผมไม่ได้ดันนะ ผมปล่อยปกติ เห็นปะ แค่ว่าใส่โหมด โหมดเกมมาใน เอาไลแมนใส่ในโหมดเกมของเครื่องพอ พอได้อยู่นะครับ พอได้อยู่ ห้าสิบ ค่าส่ง ห้าสิบ เนี่ย ถ้าไม่เผลอมันจะกดติด ตัวแรกผมเผลอไง <laughs> ไปมองทางอื่นแป๊บเดียววาบเลย อ่า ตัวนี้ Black Shark สี่ นะ ระบบทัชผมปรับแบบนี้นะ มันมี มันมีทัชเจ็ดร้อย อ่า ทัชสูงสุดเนี่ยครับ เจ็ดร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ แต่ผมไม่ใช้เพราะมันจะกินแบตเตอรี่เครื่องมันร้อน พอร้อนแล้วกลายเป็นหน่วง ผมก็เลยไม่ใช้ ผมก็ปรับทัช ทัชอันล่างฮะ แต่ผมตั้งค่าเดิมก่อน แป๊บหนึ่งครับ ตั้งค่าเดิมก่อน อ่า ค่าเดิมนี่มันอยู่อย่างนี้ แล้วผมก็ตั้งอันล่างอันเดียว ความแม่นยำ เห็นปะ เอาความแม่นยำขึ้นพออันเดียว แล้วก็ mark จุดก็ใช้ตัวนี้ เนี่ยครับ ตัวนี้ครับ เห็นไหม ผมใช้ตัวนี้นะ เพราะว่าเครื่องยังไม่ชินมือก็ขอใช้ mark จุดแล้วกัน ก็มีแอปธนาคาร มีเฟซ มีไลน์ หมดแล้วไม่มีอะไรแล้ว เครื่องมีแค่นี้ครับ แอปอื่นพยายามอย่าโหลดเยอะเดี๋ยวหน่วงเครื่องครับ ตัวนี้แรมแปดนะ งบไม่ถึง ตัวแรมสิบสองรู้สึกว่าเกือบ สองหมื่น อะ งบผมไม่ถึง โอเค เดี๋ยวขอจบคลิปแค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับผมไปรับของก่อน